ระวังคำพูดและความคิดของตัวเอง เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือก เลือกที่จะคิดเชิงบวกหรือคิดเชิงลบก็ได้ ถ้าเราเลือกคิดเชิงลบ เราก็จะได้ผลลัพธ์เชิงลบ แต่ถ้าเราเปลี่ยนความคิด ผลลัพธ์ก็จะเปลี่ยนไปด้วย การพูดก็เหมือนกับการหว่านเมล็ดลงในสมอง ถ้าเราหว่านเมล็ดคำพูดดีๆลงไป ผลลัพธ์ในชีวิตก็จะงอกงามแต่สิ่งดีๆออกมา เรามีอำนาจเลือกความคิดใหม่ได้เสมอ อย่าเชื่อว่าตัวเองเป็นแบบนี้ หรือไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ต่อไปให้ลองสังเกตและเรียนรู้จากคนรอบข้าง ให้ดูว่าคำพูดและวิธีการพูดนั้นก็สำคัญ สังเกตว่าคนที่มีความสุข และไม่มีความสุขเขาพูดแตกต่างกันอย่างไร เช่นคำพูดของคนที่มีความสุขคือ วันนี้เป็นวันที่ดี ฉันรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งที่มี ฉัน